นี่ปะ
ฮะ
ทุกมัน
จุ๊บมัน พากันจับปลาด้วยมือเปล่านะครับ
ไม่ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
ไหน
ได้เท่าไหร่
ได้กี่ตัว
โอ้หลุดดาบไม่ได้เปล่า
<laughs> เอาได้กี่ตัว
ได้ตัวเดียวแต่ตัวใหญ่
สีอะไรสีขาวเหรอ เอาเอาจับไม้จับไม้จับไม้ เอาแข่งกันดูดิ แข่งกันดูดิสองคนนี้ใครจะได้ก่อนกัน เอาแข่งกันดูดิ อ่ากวินไม่ได้ <laughs> กวินไม่ได้จ้า ไอ้มุมกวิน โอ้มุมกวินปลาเยอะเว้ยว้าได้แล้วกวินได้แล้วกวินได้แล้วเฮ้ย
กินได้แล้ว
โอ้โห วินได้แล้ว
แม่แม่จะให้วินกี่ดาว
สิบดาว เอาห้าดาวก่อนได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวสิบดาวเดี๋ยวให้ตอนจับ ได้สองตัวสามตัว
แม่ไม่ได้สองตัวอีกแล้ว ไม่ได้สองตัว เอ้าแม่มันกระโดดไปแล้วอ่ะ
พี่พี่พู พี่พูได้ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ พี่ภูได้ตัวหนึ่ง พี่ภูได้ตัวเดียวครับผม
ทำไมพี่ภูไม่ได้สอง
ตอนแรกมันได้ตัวใหญ่
หามันตัวใหญ่มันไปหมดแล้วนั่น
แม่ แม่เมื่อกี้วินได้สามตัว
เหรอ
วินได้สองตัว แม่
ไหนตัวนี้สวย
แม่มาดูดิ
ครับไหนไหนไหน
พี่ได้สองตัวจริงๆ
ไหนไหน ไหนเอาดูสิเอาดูสิเอาดูสิ
เออแม่แม่
นี่
ไหน
แม่
โอ้โห
แม่
ครับว่า
สนามบอลหน้าอบตคืออะไร
ฮะ
สนามบอลหน้าอบตเข้ามาทำอะไร
สนามบอล ทำไมเห็นน่ะ
หน้าหน้าอบต
ทำไมเห็นน่ะ
เอ้า
ก็เอาแข่งกีฬาไง
กีฬาอะไร
แข่งกีฬาฟุตบอล
ฟุตบอลของอะไร
ของแม่บ้าน
แม่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยพี่ภูไม่ได้สักทีเดี๋ยวไปดูของพี่วินก่อน
พี่ได้ตัวเดียวนะ
ไปดู ได้ตัวเดียวเหรองวดนี้ได้ตัวเดียวเหรอ
แม่เมื่อกี้เมื่อกี้อะ
ไหน ไหน
น้ำหลุด
เหรอ
น้ำหลุด
หลุดเลย
หลุดไปหมดเลย
เหรอ
แล้ววินก็ปล่อยมัน
เหรอ ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนอะได้ยัง
เออเดี๋ยว แม่เมื่อกี้วินอยากได้สีชมพูไอไอสีเนี่ย
ไอ้สีแดงเหรอ
สู้ปะล่ะ
นี่
อ้า ได้อีกแล้วได้อีกแล้วพี่วินได้อีกแล้วจ้า โอ้ยชาปล่อยไปแล้ว
แม่ครับ
ครับว่า
ไอ้
ว้ายพี่ภูไม่ได้สักทีพี่ภูมันโมโหแล้ว
แม่เดี๋ยววินไปเอาอันนั้นก่อนนะสีฟ้าฟ้าอ่ะ
ครับ นี่พี่ภูจับตัวสีฟ้านี่สินี่สีฟ้านี่สวย ไอ้จับอย่างนั้นใครจะได้นี่ลูก มันก็หนีหมดตัว เองไม่มีความพยายาม เองไม่มีความนิ่งๆเหมือนน้อง
แม่พี่มี่ครับ
ครับ โอ้ยเอามาทำไม วู้ไป เอามาทำไม เอามาจับปลา
เอามาเพื่อใช้จับปลา
เหรอที่จับปลากระวินเหรอเนี่ย
ที่จับ
ภูภูเปียก
ปลาปลา ปลา มันเปียกแล้วเนี่ยตรงเนี้ย อุ๊ย เอาให้มัน ไหนนะ
มันหนีไปหมดแล้ววิน
แม่เดี๋ยวรอให้มันมาก่อนนะ
มันหนีไปหมดแล้ว พี่วินเอามือจับก็ได้ นั่นพี่ภูนะ